รูปสามเหลี่ยมฐานโค้งนะคะ รูปสามเหลี่ยมฐานโค้ง ปกตินักเรียนคงจะเคยเห็นแค่สามเหลี่ยมแบบนี้ใช่ไหมเอ่ย ที่ด้านทุกด้านเป็นเส้นตรงเนาะ ทีนี้วันนี้เราจะมารู้จักรูปสามเหลี่ยมฐานโค้ง มันก็คือส่วนที่แรงเงาเลยส่วนที่แรงเงานะครูเอามาขยายเป็นสามเหลี่ยมฐานโค้ง ที่รองรับมุมเซตาต้องดูว่าเซตาเนี่ยกวาดมุมไปเท่าไหร่เนาะ แล้วก็มีรัศมี r นะคะ วิธีการหาความยาวส่วนโค้ง ความยาวส่วนโค้งก็คือ ส่วนนี้นะ ส่วนที่เป็นฐานโค้งเนี่ย สีแดงนะคะ เราใช้สัญลักษณ์ก็คือตัว S S แทนความยาวส่วนโค้ง และพื้นที่รูปสามเหลี่ยมฐานโค้ง เราใช้สัญลักษณ์ก็คือตัว A เนาะ ตัว A แทนด้วย area นั่นแหละ โอเคไหมเอ่ย ความยาวส่วนโค้งใช้สัญลักษณ์ก็คือตัว S พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมฐานโค้งก็คือตัว A A ย่อมาจากarea นะคะ area แปลว่าพื้นที่เนาะ ทีนี้เรามาดูว่าเซตาเนี่ยมันกวาดมุมไปเท่าไหร่ ถ้าเซตาเป็นมุมในหน่วยองศา ในหน่วยองศาเนาะ สมมุติมันกวาดไป 30 องศาแบบเนี้ย เขาบอกมุมมามีหน่วยเป็นองศา เราจะหาความยาวส่วนโค้งจากสูตร S เท่ากับเซตาส่วน 360 คูณ2 พาย r นะคะ และหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมฐานโค้งก็คือ area เท่ากับเซตาส่วน 360 คูณพาย r ยกกำลังสองนะคะ อย่าลืมว่าอันนี้เซตาต้องมีหน่วยเป็นองศานะคะ ทีนี้แต่ถ้าเขากำหนดมุมมามีหน่วยเป็นเรเดียนเนาะ เราก็เปลี่ยนองศาเป็นเรเดียนเหมือนเดิม 360 เท่ากับ2พายเรเดียน 360 องศาเท่ากับ2พายเรเดียน เพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยน 360 เนี่ยเป็น2พาย โอเคไหมเอ่ย ทีนี้จะได้ว่าความยาวส่วนโค้งเท่ากับเซตาส่วน2พายความยาวส่วนโค้งเท่ากับเซตาส่วน2พายคูณกับ2พาย r จากสูตรเดิมเลย ทีนี้ทำไมมันได้เท่ากับเซตา r จะเห็นว่า2พายมันอยู่ข้างล่างเนาะ มันก็คือส่วนตัดกันได้ทำไม เพราะฉะนั้นเหลือแค่เซตา r นะคะ s เท่ากับเซตา r เนาะ ทีนี้ A area area ถ้ามุมมีหน่วยเป็นเรเดียนนะคะ เราก็เปลี่ยนอะไร เปลี่ยน 360 องศา 360 องศาเท่ากับ2พายเรเดียน เพราะฉะนั้นเราก็ทำไมพายตัดพายเนาะ มันก็เลยจะเหลือ1ส่วน2เซตา r กำลังสองนะคะ ได้แล้ว ทีนี้เราจะมาลองทำโจทย์ ตัวอย่าง 1.4 จงหาว่ารูปสามเหลี่ยมฐานโค้งรัศมี r เขาจะกำหนดรัศมี r มาให้ และรองรับมุมเซตาที่กำหนดให้ต่อไปนี้ มีความยาวส่วนโค้งและพื้นที่เท่ากับเท่าไหร่ ตามลำดับ ความยาวส่วนโค้ง ดูข้อ 1 เขากำหนดมาว่า r เท่ากับ 8 เซนติเมตรเนาะ เซตาเท่ากับ 120 องศา เพราะฉะนั้น s จะเท่ากับ โอ้ ขอใช้สีน้ำเงินนะคะ s เท่ากับจากสูตร เซตามีหน่วยเป็นองศาเนาะ เราจะใช้สูตร ก็คือแทนเซตาเป็น 120 ส่วน 360 คูณกับ 2 พาย r คือเท่าไหร่จากโจทย์ 8 เซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นคูณเลขคิดเลขปกติเลย 0 ตัด 0 12 1 เป็น 12 12 3 เป็น 36 เพราะฉะนั้นจะได้ว่า 1 ส่วน 3 คูณกับ 16 พายเนาะ นั่นก็คือ 16 ส่วน 3 พาย s ความยาวมีหน่วยเป็นอะไร เซนติเมตรนะคะ ใส่หน่วยด้วยเพราะเขากำหนดหน่วยมานะคะ 16 ส่วน 3 พายเซนติเมตรเนาะ ทีนี้และมีพื้นที่เท่ากับเท่าไหร่ A หา A จากสูตรเลย A เท่ากับเซตาส่วน 360 องศาคูณพาย r กำลังสองเนาะ เพราะว่าเขาบอกมุมมามีหน่วยเป็นองศานะคะ เลยต้องใช้สูตรที่แทนหน่วยเป็นองศาเนาะ เซตาก็คือ 120 ส่วน 360 คูณกับพาย r กำลังสอง r ก็คือ 8 ยกกำลังสองนั่นเอง เพราะฉะนั้น 12 1 เป็น 12 12 3 เป็น 36 เอามาตัดกันให้เรียบร้อย พอ8 ยกกำลังสองเป็นเท่าไหร่คะ 64 8 8 64 ท่องสูตรคูณแม่ 8 ง่ายมาก 64 พายส่วน 3 เสร็จแล้ว หน่วยเป็นอะไร หน่วยของพื้นที่ พื้นที่ต้องมีหน่วยเป็นตารางถูกไหม ทีนี้เขากำหนดรัศมีก็คือมีหน่วยเป็นเซนติเมตร เราก็เลยตอบว่าตารางเซนติเมตรนะคะ ตารางเซนติเมตรใช้สัญลักษณ์ cm ยกกำลังสองเนาะ หรือ cm square นะคะ ข้อ 2 เหมือนกันเลยแทนค่าในสูตร แล้วก็คิดเลขปกติอะไรตัดทอนได้ตัด ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำตอบให้อยู่ในรูปอย่างสวยงามเนาะ ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะพาทำข้อ 3 เลยนะคะเขาบอกมุมมามีหน่วยเป็นเรเดียนเนาะ R r เท่ากับ 15 เซนติเมตร เซตาเท่ากับ 4 พายส่วน 3 เรเดียน เพราะฉะนั้นเขาให้เราหา s s ก็คืออะไรนะ ความยาวส่วนโค้ง s เท่ากับ เขามีสูตรมาให้แล้ว มุมมีหน่วยเป็นเรเดียน s จะเท่ากับเซตา r ถูกไหม ง่ายมากเลย เพราะฉะนั้นเซตารู้ไหม 4 พายส่วน 3 r ก็คือ 15 นะคะ อะไรตัดได้ตัด 3 1 เป็น 3 3 5 15 4 พายคูณ 5 เท่ากับ 20 พาย หน่วยเป็นอะไรความยาวมีหน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้ว ต่อไปหาพื้นที่ง่ายมากเลย พื้นที่ก็คือจากสูตรเนาะ1ส่วน2เซตา r กำลัง2นะคะ1ส่วน2เซตา r กำลัง2เซตารู้ไหม เซตาก็คือ4พายส่วน3นะคะ r ก็คือ15 15กำลัง2เนาะ เพราะฉะนั้นอะไรตัดได้ตัดไปก่อนแล้วกัน2ส่วน3พายคูณ15กำลัง2 15ยกกำลัง2เป็นเท่าไหร่225นะคะ โอ้ย ตัวเลขเริ่มเยอะแล้ว ตัดได้ไหมเนี่ย 3 1 เป็น 3 3 7 21 3 5 15 2คูณ75ก็เท่ากับ150พาย หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรเหมือนเดิมนะคะ cm square เนาะ โอเคค่ะ